สวัสดีครับวันนี้ก็ ยืนยันผลผลิต ก็คือนี่ก็ผักบุ้งไว้ การนี้ตอนกับประมาณนี้ ก็มีประกาศกัน นี่ก็ไอ้เล่ปราบไกลๆนี่อันนี้ก็ยังไม่ได้ปลวนดิน ผมว่าตัวนี้ก็คือการเจาะรูแบบนี้มันเหมือนว่า จะสร้างออกซิเจนกันคือมันจะมีอากาศ มันจะโตดี ก็เดี๋ยวไปเล่กระตั้งบวบ นี่ก็กำลังจะเป็นดอกมาแล้ว คือรุ่นนี้เจ้า สำหรับปลูกมันอยู่ข้างในผมได้ยกเลิกแล้วไม่ผลิตแล้วรุ่นนี้ คือรุ่นไม่เจ้ามันจะอยู่ข้างนอกแล้ว ประมาณนี้แหละ นี่ก็อีกกระตั้งหนึ่งก็ ตอนนี้ก็เริ่มกินไปได้แล้ว นี่ต่อเจ้าเด็กก็คงจะกินไปเรื่อยๆแล้วคันนี้ เดี๋ยวไปเลยกระตั้งหนึ่ง นี่คืออีกกระตั้งหนึ่ง จริงๆรสจัด กินรุ่นนี้ก็ดีแล้วรสจัดดีรุ่นนี้ แต่ ก็แล้วแต่ อันนี้ก็ยืนยันผลผลิต ก็เดี๋ยวไปเล่กระตั้งหน้าบ้านยังมีอีกสองสามกระตั้งเดี๋ยวก็ไปเล่กัน นี่ก็ปักบุงอีกจ้องกระตั้ง ก็เดี๋ยวไปเล่กระตั้งหน้าบ้านอีกกระตั้ง นี่ก็ กำลังน่าจะกินพอดีแต่ว่าก็กลัวกินไปเรื่อยๆ นี่มาเลยต้องตรงนี้กัน กระตั้งนี้ผมจะปลูกไม่พร้อมกัน แต่ก็มันหลายๆกัน ก็ทำรับเปิดไม่แต่ว่าพบกันคลิปนี้ก็ให้ก้ามาเลยรายละเอียด กระตั้งประหยัดน้ำผมก็ได้ผลิต ใกล้วิธีการผลิต กระตั้งประหยัดน้ำอยู่ ก็มาเลยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ในตอนนี้ที นี่ก็นิว นี่ก็ระบบน้ำประปาภูเขา ผม เดินแป๊บมาจาก เดี๋ยวจะวิดีโอคนเลย นี่ก็ระบบน้ำประปาภูเขาผมก็ ดึงมา1,200 เมตรจากในป่าพอดีผมก็อยู่ในอุทยานเลย อุทยานหาดเจ้าไม้จังหวัดตรัง ก็เดี๋ยวไป ทำวิดีโอรายละเอียด ขึ้นไปเตะจุดแต่ว่าบ่อน้ำ เขามาจ่ายท่วนตัวใส่แป๊บเล็ก ก็คือ ก็จ่ายได้นี่ก็เนี่ยเลย ช่วงฤดูแล้งก็ยังก็ไม่เอง ก็พอใจพอดีผมก็ได้ทำเกษตรอยู่ ก็นี่ก็ตอนกระทอน ก็ ปลูกไว้ก็มี วิธีการโอบผลไม้ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาเลยได้ในจอของผม ก็ โอ้ได้ไล่ชนิด โดยใจคุณไกเดียว ให้เพื่อนๆเข้ามาเลยกัน เดี๋ยวก็ไปเล่จุ่มโปวิธีการแก้ปัญหาหมดขึ้นทำไร เป็นจัดไหม นี่ก็มันมีตัวกลม99กับหมดมันเอือกัน ก็มันทำลายวันผลไม้เนี่ยเอ็นจัดไหม มันทำลายถึงกับมันดูดน้ำเลี้ยงก็ทำให้ลูกมันเสียไป ก็แก้ปัญหายาก แก้ปัญหายากมากตัวนี้คือถ้าเรา จ่ายยาชีดผมไม่เคยจ่ายนะแต่ถ้าจ่ายชีด ก็มันคงจะ ไม่ดีต่ออะไรกับระบบธรรมชาติก็คือ ผมก็มีวิธีแก้ปัญหาเดี๋ยวไปแลกกันก็มีอยู่แล้ว นี่ก็กำลังจะเป็นลูกแล้ว ผมก็ ตอนนี้ได้ นี่ใบแรกก็สังเกตแรกก็คือ ก็ใบจะปกติดีเดี๋ยวไปแลกกันหลังวิธีป้องกัน ผลิตตัวนี้ขึ้นมาก็คือทำเป็นชิ้นเดียว ก็ก่อยมาตัดเป็นสองชิ้นแล้วก็ก่อยมาประกอบก็ได้ผลดีผมใจมาหลายปีแล้ว ก็คือจริงๆต้องใช้ที่ระบายน้ำแต่นี่คือตัวทดลอง ก็คือ ผมยังไม่ได้ทำไหมเดี๋ยวไปเลยอีกต้นนึงยังมีอีกต้นนึง ก็ นี่ก็อีกต้นนึง ตอนนี้กระจายอันมาหลายปีแล้ว ถึงกับผมก็เลยตัด กิ่งมันไม่ช่วยตอนนี้ถึงผมก็ตัดไม่มันแตกไม่ จริงๆจวงแต่ว่ามันไม่เป็นโรคก็คือเราปล่อยปกติได้น้ำไม่ต้องใส่ แต่ว่าพอเป็นโรคก็กำลังจะเป็นดอกไรนี่ต้องใส่น้ำไว้ป้องกัน มันขึ้นมาดูดน้ำเลี้ยงมันจะขึ้นมาดูดน้ำเลี้ยง ก็ นี่ก็ผมก็ได้ออกแบบผลิตกระตั้งประหยัดน้ำ ก็ ให้เปิ่นๆเข้ามาเลยรายละเอียด การผลิตก็ ใกล้วิธีการผลิตกระตั้งประหยัดน้ำการวางระบบด้วยนี่ก็คือเปิ่นๆเข้ามาเปิ่นสำหรับเปิ่นไม่ก็ให้เข้ามาเลยรายละเอียดได้สำหรับเปิ่นที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขวันนี้ก็ผมก็ เป็นแบบว่างๆก็เลยใต้วิดีโอเปลี่ยนบรรยากาศ ก็ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆนะครับนะก็ให้เพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่ง ก็ให้ช่วยสนับสนุน เรื่องกระตั้งประหยัดน้ำนี่กระจายตัว กระติบไต ก็วิธีการใกล้ได้ก็ให้เพื่อนก้ามาได้รายละเอียดมันจะมีอยู่แล้ว ก็สำหรับวันนี้ เท่านี้ก่อนนะครับนะสวัสดีครับ